สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราเนี่ยก็อยู่กันที่บ้านใหม่ของพี่ฟิล์มนะคะ แล้วเราเนี่ยก็มีสมาชิกใหม่ ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เห็นไหมพูดได้ ใช่ไหม
ชื่ออะไรอ่ะ ใช่
ชื่ออะไรจ๊ะ
ด่าง
ดะ <laughs> น้องชื่อไม่มีชื่อนะคะ ทุกคนน้องเป็นสายพันธุ์สกอตติชโฟลด์นะคะ ทุกคนซึ่งน้องฟิวเนี่ยเลี้ยงดูมากับมือ
โอ้โห
ใช่คือตอนรับกลับมาเนี่ยโอ้โหดื้อมากทุกคนน้องฟิวคอยจับคอยโอ้โหทุกอย่าง นี่เป็นไงน่ารักไหมทุกคนสำหรับแมวใหม่ของพี่ฟิล์มน้องเป็นแมวสามสีแล้วดูเป็นผู้หญิงนะจ๊ะนี่หนูหวานไหมคะพี่พี่เป็นไงทุกคนน่ารักมากนะคะ แล้วเราเนี่ยก็อยู่ในห้องใหม่ของพี่ฟิล์มนะคะ ก็ห้องเนี่ย โอ้โห ของเยอะมาก
อ้าวห้องที่ใช้งานจริงระเบียบ่นี้
ใช นี่นะคะ ทุกคนเจ้าของบ้านอยู่นี่แต่แดงใช่แล้วนะคะ แล้วก็นั่นแหละพี่ฟิล์มก็มีสมาชิกใหม่นะคะ ก็คือบ้านเนี้ยแมวที่บ้านก็จะมีฮีโร่แล้วก็น้องคนนี้นะคะ ที่ยังไม่มีชื่อนะคะ ทุกคนอยู่ด้วยกันฮีโร่จะได้มีเพื่อน
ใช่ เหรอ
ใช่ทุกคนดู
ฮีโร่บอกเหรอ
ก็คือวันนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ คือเราจะมาอวดแมว ดูนี่
อ่า
คือน้องน่ารักมากทุกคนว่าอยากให้น้องชื่ออะไรก็เมนมาได้นะคะ น้องหูพับด้วยนะ เปิดแอร์ฉ่ำๆใช่
แต่เดี๋ยวหูก็ดีดแหละ
เพราะว่าเขาบอกว่าแมวหูดีดเกิดมาจากมันร้อนนะคะ
อ่า
แล้วดูทุกคนน้องน่ารักมากโอ้ย
เอาแสดงฟิลก็ร้อนดิหูดีด
หูกลาง
พับค่ะ
<laughs> ไม่เกี่ยวฮะ
เฮ้ยใช่ไหมทุกคนแล้วคือน้องน่ารักมาก แต่ว่าอันเนี้ยดื้อนะ แต่ว่าอันเนี้ยแบบทำเป็นไม่ดื้อทำเป็นไม่ดื้อ ใช่ไหม
อย่าแซวน้องอย่าแซว
นี่น่ารักมาก
แต่เขายังไม่มีชื่อนะ
ใช่ใช่ฟิล์มยังหาชื่อสองพยางค์ที่ถูกใจไม่ได้
ใช่ น้องสองเดือนนิดๆสองเดือนกว่า
น้อง Power Puff Girl
ๆชื่อยาวมากทุกคน นั่นแหละ ชื่ออะไรดี ชื่อน้องชมพู ชื่อน้องแคแบร์
โอ้ย
ชื่อน้องลาบู
ชานม
ชานม
ชานมไหม
กีกี้ ป๊อกกี้
จีจี้ไหม
โอ
จีจี้เขาเพิ่งเสียไป
อย่า อย่าเดจาวูไม่เอา
้ ไม่เอาค่ะ
<laughs>
น้อง
พูดแล้วก็คิดถึงจีจี้นะแมวตัวเมียนะจี้เสียไปแล้วนะครับ
ชื่ออะไร ใช่
นี่เป็นตัวแรกเลยนะตัวเมียที่เรายอมรับมาปกติเราอยากได้แต่ตัวผู้ไง
อืม
มองมองมองเขารู้ว่าเนี่ย
ใช่
หรือว่าจะเป็นหนู ไม่ใช่ดูนี่
หนูที่จะตุยอ่ะ <laughs> ไม่ใช่อ่ะ
ทำไมพูดอย่างนั้น
<laughs> อาจจะเป็นจีจี้กลับมาไง เนี่ยพอเราพูดเมื่อกี้พูดถึงจีจี้เขาลืมตาเลยนะ
เออ เฮ้ยจีจี้น่ารักนะ
ใช่
แมวหน้ากากด้วย
ใช่ไหม ใช่ไหมจีจี้ไหมเฮ้ย เฮ้ย
เอาเอาบอกเอา
ไม่เธอไปขยับเตียง
เฮ้ย ไม่ไม่อะอ่ะลูกลูกก่อนลูกก่อนดูชื่ออะไรดีชื่ออะไรดี
ให้แม่ตั้งชื่อดีกว่า
แม่
เออแม่
ดีดี้
ดีดี
อีกแล้ว
จอดี้
ดีดีเหรอ
อืม
โนค่ะ
เรียกยากไปป่ะแม่
ไม่แมวบ้านเราตัวเมียชื่อแบบสระอี้อี้
ใช่จีจี้
สระอี มีมี่เออ
มีมี่อันนี้ก็ดีดี้
เออดีดี
ดีดี้
สูตรไหนน่ะฮะ
กิกกี้
เออ
ฟี่ฟี่ ซี่ซี่
ฟีฟี่
ปีปี้
ไม่เอา
เดี๋ยวก่อน <laughs> หรือว่าจะขี้ขี้
<laughs> โอ้โหหยาบอ่ะฟิล
เออสีมันก็ไม่ได้เหมือนขี้ขนาดนั้น
ตัวต้องตูดเหมือนว่าเลยเหมือนขี้เลย ใช่ไหม
วีวี่
คือน้องน่ารักมากทุกคนคือแบบว่าสี่ตัวน้องเหมือนมีแบบทุกตัวในบ้านผสมกัน ตรงหน้าก็ลีโอ แล้วก็ตรงนี้เป็นเสือ เสือกับมี่ แล้วก็เป็นลาเต้ แล้วก็มีฮีโร่
เออ
รวมตัวชื่ออะไรบ้างนะ
ผสมได้ไหม
ฮีเต้ ฮีเต้มี่ เสือโอ <laughs> ชื่อห้าพยางค์ใช่ไหม
ไม่ต้องเลย
คือน้องอะเป็นตัวเมียนะคะทุกคน จริงๆน้องดื้อ
สายเลือดผสมเหรอ
น้องดื้อแต่ว่า
เกินเขาว่าผสมไปเยอะเลยแม
เหนื่อยน่าจะเหนื่อย
่
ใช่ดิ
เขาง่วงแหละแหมบอกเขาเหนื่อยพอไม่เห็นกระดิกตัวไปไหนเลยเนี่ย
จริงๆอยู่บนรถคือดื้อมาก หนูคุยกับน้องทั้งทาง ระหว่างกลับ อย่าลงไป อย่าลงไป นั่งอยู่เฉยๆอย่าลงไป อย่าลงไป
หรอ
คือแบบตอนแรกเขาจะนั่งแบบ
เขาบอกว่าอย่านินทาเขาลืมตาแล้ว
ทำ <laughs> ตอนแรกแบบว่านั่งอยู่บนตักโอ้ยน่ารักมาก พอสักพักเหมือนเขาทำให้เราแบบ ทำให้เหลิงอ่ะทุกคนแบบเฮ้ยนั่งสบายแล้วไม่ดิ้นหรอก แล้วก็พรวดไปเลย
หรอ
ใช่ จับแทบไม่ทันน่ะตัวเนี้ยใช่ไหม ใช่ไหม
น้องผู้หญิงสองพยางค์อ่ะใครดูคลิปนี้อยู่ฝากตั้งชื่อด้วยนะครับ
ใช่อยากได้
มีโอ
เออมีโออันนั้นอาหารละ
ชื่อดูมีชาติตระกูลนะ
อาหารแล้วลูกมีโอ
ไม่ ชื่อดูมีชาติตระกูลนะ
เหรอมีโอนะ
มีโอ
เดี๋ยวก็เรียกผิดกับลีโอที่บ้านอีก
ไม่ ก็มีมี่กับลีโอ
เหรอ โอมี่
ชื่อ โอมิ แอปหาคู่ ชื่ออะไรดีเรา
อโป
อ่ะเอ้ย
ชื่อเหมือนหมาเลย
สนุปปี้
เรียกยากแล้วอ่ะ
อืม เบบี้ เออ ชื่อดีนะ
โตมาก็ตัวจิ๋วเลยทีนี้
เบบี้ น้องเบบี้
ได้ไหมสองพยางค์
เฮ้อ
กัจจัง
โห
กัจจังแมวปนุกเด็ก
ทาทา
ทายัง
ยัง
โอ้โห
ไม่ทาครีมยัง
ชื่ออะไรดี
หน้าด่างเลย
ชื่ออะไรนะ มีโอ
เนี่ยพูดไม่หยุดมันจะหลับไม่หลับหลับไม่หลับอยู่อย่างเงี้ย
เบบี้ไหม เบบี้
ฮะนี่ อันหน้ามาอวดดิ อันหน้ามาอวดดิจิ๋ว
เออจิ๋วจบ
เบบี้
จิ๋วจ้อย
เดี๋ยวพอโตขึ้นไม่จิ๋วนะตัวมันเริ่มเลย
เพราะ
เออ
เออ
ว่ารูปที่เขาส่งมาใช่ไหมบอกว่าพี่น้องอะตัวแบบ
เออตัวใหญ่มากเลยนะ
เหมาะกับการเพาะพันธุ์มาก แต่ว่าบ้านเราขันทีกันหมดแล้ว <laughs> ไม่สามารถมีน้องๆเพิ่มได้
อ่ะเดี๋ยวทำเหมือนเดี๋ยวมันก็อ้วนไงจะได้กินเยอะๆเออ
จะเหมือน มีโอเบบี้ โอมี่ เอออย่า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 
คืนนี้นอนกับฟิล์มบนเตียงเนี่ยทับตุยเลย
เออ
<laughs> ไม่เอานะ
เออ
โอ้โห
ลงมาจีมาอุ้ยอุ้ยลงมาลงมาแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวก็ปีนเดี๋ยวก็ปีน
ลงมาพี่เฟรมมาเร็วมา
เออแต่ยังไม่เห็นน้องเข้าน้ำเลยนะวันเนี้ย
ลงมา
อืมนั่นแหละ
ไม่ได้กินอะไรอุ้ย
เอ้ยโดดไปแล้ว
หยองหยอง
กินน้องกิน
อุ้ยอยาก
เขาบอกรำคาญมากเลยอะ
ชื่ออะไรดีเรา คุโรมิ
โอ้โห
แหมแล้วพี่เอาเพาพับเกิร์ลมันก็ไม่ได้ยาวต่างกันเท่าไหร่โถ
โอ๊ยโอ๊ยจิกแล้วเล็บยาวโอ้ยนี่หันหน้าเข้ามุมไม่คุยด้วยนะเฮ้ยคุยด้วยกันก่อนคุยกันก่อน
เขามีพี่น้องกี่ตัว
อุ้ย ในคอกไม่เห็นเพราะว่าที่เอามาให้ให้ดูอ่ะมันหลายสีหลายข้อก
ไม่คุยอ่ะ อยากคุยด้วยอ่ะน้องไม่คุยด้วยแป๊บนึง
อ๋อ
มาน้อง เอ้ยเหมือนตุ๊กตาอยู่นะเนียนนะ
อืม
อยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนชื่อมีโอเนี่ยมีโอกับเบบี้ ทาโร่
ชานมจบ
ฮีโร่ชานมใช่ชานม
นะชานมน่าจะดีสุดแล้วนะเป็นผู้หญิงด้วยนะ
อืมชานม
ชานมขัดกับลีโอไหม ใช่ไหมทุกคนแต่คือน้องน่ารักมาก
เพื่อนบอกว่ามีมีเสือมีลีโอแล้วขาดสิงกับช้าง
อุ้ย
โซจู
เออโซจูดูเกาหลี
ฮ่
เอ้ยได้
ป่ะ
า
นะ
ใช่พี่ก็บอกเพื่อนไปอย่างนั้นว่าโซจูไหมเกาหลีเกาหลี
ฮ่า ชื่อหวานนะ
เออโซจู
โซจูน้องโซ
หวาน หวานเล่นขมด้วยอะ
โซอี้
โอ้โห
โซมี่ โซโซอี้ทุกคนชื่อแบบว่าพอมีชื่อโซอี้ใช่ไหมเหมือนมีโบผูกที่คอ
ดูการ์ตูนเยอะไปหรือเปล่า
โบแบบโบหวานเลยทุกคนใช่ไหมแต่คือตอนนี้น้องไม่คุยด้วยแล้วอะคุยด้วยกันก่อนคุยด้วยกันก่อน
น้องรำคาญ
หันมาหันมาคุยหันมาคุยด้วยกันก่อน น้องไม่คุยอาจจะชอบให้เราคุยกันไงเนี่ยคือไม่หลับเลยเห็นไหม นี่นะคะก็คือคลิปนี้เนี่ยพามาดูน้องแมวใหม่ของพี่ฟิล์มนะคะทุกคนก็ช่วยตั้งชื่อด้วยนะคะน้องเนี่ยเป็นตัวเมียนะคะมีสามสีนะแล้วก็พี่ฟิล์มอยากได้ชื่อสองพยางค์นะคะทุกคนทุกคนคิดว่าน้องควรจะชื่ออะไรก็เมนด้วยนะคะงั้นสำหรับวันนี้น้องฟิวไม่กวนน้องแล้วนะคะโอเคงั้นก็เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย